สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาพูดกันถึงการวางมือของท่า full planche นะครับให้เราตั้งมือตั้งอย่างนี้นะครับจากนั้นให้เราเนี่ยทำการบิดข้อมืออย่างนี้นะครับจะช่วยซับแรงของข้อมือ ในการวางมือนะครับอย่างนี้แล้วก็บิดข้อมืออย่างนี้แล้วก็ให้เราโก่งหลังไปอย่างนี้นะครับ โก่งหลังไปอย่างนี้ครับรู้สึกเหมือนว่าเรากำลังผลักอยู่ จากนั้นเราก็มาทำกับพื้นนะครับ เอามือตั้งจากนั้นให้ใช้ความรู้สึกดันตัวขึ้นแล้วก็โน้มไปข้างหน้านะครับในการทำท่า full planche นะครับ หลังเราต้องโก่งตลอดในเวลานะครับอย่าทำหลังแอ่นแบบนี้นะครับจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บของหลังเกิดขึ้นได้นะครับ ในการทำนะครับให้เราเนี่ย ดันตัวขึ้นตลอดเวลานะครับ แล้วก็ lean ตัวไปข้างหน้านะครับนี่ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับให้เพื่อนๆทุกคนลองเอาไปใช้ดูในการทำ full planche นะครับ เราพยายามดันไปข้างหน้านะครับแล้วก็หลังเราต้องโก่งให้มากที่สุดนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อน